EP 2 ตรวจคำตอบ and Unit 4 นะคะ ตรวจคำตอบหน้า 58 59 ค่ะ And then Unit 4 Our Environment นะคะ Unit ที่ 4 แล้ว เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 69 นะคะ นักเรียน How well did you read? วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเติมแบบฝึกหัดตามคุณครูดังต่อไปนี้เลยนะคะ เขาให้นักเรียนเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้เป็นเนื้อเรื่องที่สมบูรณ์ โดยคุณครูจะพานักเรียนเติม พร้อมแล้วเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ Kathy, Joy, Mac and their friends plans to have a barbecue party นะคะ on the beach, but there was a lot of garbage. Then someone threw plastic bag, a box and bottle everywhere. They cleaned up the beach. They put the garbage in the garbage bag. At last the beach was beautiful. Then they had a barbecue party นะคะ โดยให้พวกเรานะคะเติมตามคุณครูได้เลยนะคะ ส่วน number two, make the sign to keep the beach clean ให้นักเรียนทำป้ายคำสั่งเพื่อรักษาชายหาดให้สะอาดอยู่ต่อไปนะคะ โดยให้พวกเราออกแบบป้ายสัญลักษณ์เอาเองนะคะ นักเรียนอาจจะหาได้จากอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ที่นักเรียนต้องการดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยนะคะ คนละ 1 ป้ายค่ะในหน้าที่ 69 นะคะนักเรียน And then everyone open your book on page 70 นะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 70 เขียนประโยค 4 ประโยคเกี่ยวกับการกระทำที่จะทำให้เกิดมลภาวะในสิ่งแวดล้อม ลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ เขาเขียนมาให้แล้ว 1 ประโยค throwing plastic bottle in the street ก็คือทิ้งขวดพลาสติก ลงในถนนนั่นเองนะคะ Number two, give it a chance นะคะ เขียนตามคุณครูได้เลย Number three, sea and oceans. Number four, the environment museum. Number five, don't desert the island นะคะ นักเรียนสามารถเขียนตามคุณครูได้นะคะ ต่อไป number two, fill in the blank with this word เขียนคำในช่องว่างนะคะ ที่เขากำหนดให้ในกรอบสี่เหลี่ยมสีส้ม ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยให้นักเรียนเติมตามคุณครูดังนี้นะคะ Number one, waste liquid. Number two, garbage bin. Number three, garbage. Number four, throw. Number five, pollute.
ต่อไปนะคะด้านล่างให้นักเรียนหาข้อมูลจากเว็บไซต์ ว่าจะลดมลภาวะได้อย่างไรแล้วเขียนบอกเพื่อนๆจำนวน 2 ประโยคนะคะ โดยให้ค้นหาจากเว็บไซต์นั่นเอง ต่อไปค่ะในหน้าที่ 71 นะคะ ให้นักเรียนทำแผ่นป้ายเชิญชวนให้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หลังจากนั้นนะคะ เขียนข้อความ1ประโยคเพื่อบรรยายโปสเตอร์ของนักเรียน ดังที่คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างแบบนี้เลย นักเรียนสามารถค้นหาจากเว็บไซต์ หรือจะเป็นในหนังสือเกี่ยวกับบทเรียนของเราตรงที่คุณครูได้นำเสนอไปก็ได้นะคะ เขามีตัวอย่างให้นักเรียนดูเยอะแยะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วทำ ใส่แบบฝึกหัดนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ I say goodbye เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ